อะไรวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ครับ
พบกับสองสาวเอ Channel พ่อแกบอกว่าให้มาถ่ายคลิปนะครับ
จะไปเล่นบอลที่ทุ่งนาไป
ดูบอลออกหน้า
สวัสดีค่ะบ้างนี่มึงเย็นดาวอยากไปน้ำเหา
ดูบอล
จ้าไป
อะไรครับรถใหญ่ของผมเฮ้ยรถใคร
ไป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 เล่นบอลที่ทุ่งนา
อาจจะเป็น
พี่คิวถือไปดีๆก่อนลูกลมมันแรง
ได้หมวกเบอร์2บอล
เออหมวกมือสว่าง
เห็นไหม
บ่ใส่ดอกของพ่อใหญ่อย่าไปเล่นพี่คิว
ไอ้
ไป
ที่บอลคอหัวเลยพี่
พาไปเล่นทุ่งนา ทุ่งนา เอาบอลไปเล่นอยู่ทุ่งนา มันคอยบ่ได้เก็บดิวไป เอาโยนลงไปเล่นในทุ่งนาเลยเด้อ
เอาจะไปลองให้นะแล้วเรากลับไปแจกดู แล้วเรากลับลองให้นะไปแจกบอลดูลองให้นะเลย
เออ ก็ไปคือเก่านั่นล่ะ ไปเล่นในไหน้ำนะพี่คิว อย่าไปใกล้วัวเด้อนั่นน่ะเห็นวัวไหมบอกว่าให้ไปเล่นพุ่น พี่มันมีลมอยู่พี่ มาพี่มาลงฝั่งนี้ ไปลงไป พี่ลงพี่
นี่ปะ
เออลงไป ค่อยๆลงไป ลงไปจะรอดไหม จะรอดไหมไปลงไป วิ่งเลยแกลัน พี่คิวมานี่เออ เอามาเล่นพี่มาเล่นพี่พี่คิวมาเล่นใกล้ๆ เออเอาพี่คิววิ่งมาเตะมา <laughs> นี่พี่พิมพ์ มาเอานี่ <laughs> มาเล่นใหม่กับทรงผมใหม่นะจ้าวันนี้ เบิ่งเลยจ้าเบิ่งเด็กน้อยเล่นเตะไปแห้งๆเตะลูกเตะ
เดี๋ยว
เตะเตะเตะไปให้พี่คิว
เดี๋ยวมาหาเด้อ
พี่คิวขยับเข้ามาอีกไม่ต้องเตะแรงเตะค่อยๆมาหาน้องเนี่ยมาเล่นด้วยกันตรงร่มเนี่ยเห็นร่มไหม
มาเดี๋ยวงานกันนะ ไปเลยจ้า
ให้น้องอย่าเตะไว้เมียให้น้องเล่นน้ำตัว
ห้ามจับ ผมมีการจับมาเลย
โยนไปไปที่หนึ่ง ท้องฟ้ากลายเป็นจระเข้ จ้า <coughs> ดึงทรงคืนพี่พิมพ์
ยังไงเป็นจระเข้
ท้องฟ้าพุ่นเดบ่เห็นบ่นั่นน่ะปากนางน่ะคือจระเข้น่ะนางว่าท้องฟ้ากลายเป็นจระเข้ ท้องฟ้าแจ่มใส ก้อนเมฆ
อันนั้นเหมือนโคเชียงบินเลย
จินตนาการไปดูท้องฟ้าช่วง4 โมงเย็น
เฮ้ย
4 โมงเย็น
ไดโนเสาร์ขาเตี่ยเอ้ยอันนั้นคนเหมือนเลยพี่
เด็กน้อย
มีหัวน้ำ
เด็กๆดูท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้าแล้วจินตนาการเอาพี่น้อง
เรือน้ำ เพียงปืน
ไอ้เหี้ยพูด
แม่ก็เลยไม่
ขยะลูกอย่าไปเรียนเอาทีมมาทีม
จะเปิดมาตะพิวอยากจะทำ
เล่นอยู่นี่ละเล่นค่อยๆเล่นกับน้องสองคนแม่พี่คิ้วแม่รู้จักเล่นไหม นั่นน่ะเคลียร์ค่อยๆ <laughs> เอาให้น้องได้เตะน้ำเห็นตัว อ้าวไปไล่ไก่ซะแล้ว
ไก่แม่เลยมันไล่
ไก่แม่ลูกอ่อนเด้นั่นไล่เตะเด้นั่นเห็นบ่นั่น
แล้วมันเปิดมาแล้วเจ้า
มันเป็นหยังคือหนแต่ละนั่น
แม่ภาพ แม่ภาพแม่ภาพ
หัว มึง
น้าพี่น่ะตอนนี้น้าพี่ฝันน้าพี่
นี่มาเจอเพื่อนเลยแล้ว
แม่ภาพน้าพี่ฝัน
ฝันหยัง
น้าพี่อยากเอาวันดีน้าพี่ทีน้าพี่บายบาย บายบายอ่านหัวยีแล้วแม่
เตะ
นี่แม่ เห็นไหม มัน ได้บอลมาปุ๊บ เราต้องจับบอล เข้าใจปะ
สอนน้อง
มาจับบอล
พี่คิวกำลังสอนน้องเล่นบอล
เอาไหม เอาไหม ทำบอลมา
พี่คิวกำลังสอนน้องเล่นบอล
จับเลย แพ้ แพ้ เอาไหม จับ จับ เออ เอาไหม เอาไหม ไปไหน เอาไหม ตั้งแต่เราไหม จับ เออ เอาไหม อีหล่าเฮ็ด คันบอลมายังแฮง อีหล่าต้อง คันบอลมา เข้าใจบ่เพียน คันบอลมายังแฮง อีหล่าเตรียมเซฟเด้อ ไอ้เตรียมไม่อยากพูด พอที่อีหล่าเตรียมเอาไปเด้อ หันตามมา อีหล่าอยู่นี่ คันบอลมาอีหล่าต้องจับบอล จับ ไปจับประตูอยู่หั่น
เออ
เยี่ยม ตามประตู เยี่ยม มาประตูอยู่นี่ อีหล่าเห็นยังเนี่ย ประตูอีหล่าอยู่นี่ อีหล่าต้องเห็นแล้วเนี่ย ไอ้เตะมาข้างๆ แล้ว
ค่อยๆ ด้วย บักลายก็เฮ็ดค่อยๆ ลูก
เออ
เตะไปหาอ้ายคิว เตะไปหาอ้ายคิว ไอ้คิวก็ดอมาอีก เออ
ฝึกเฮ็ดดง อีหล่าต้องฝึกเฮ็ดดง แล้วเขาเปิดจุดโทษไว้ อีหล่าจะเซฟ มา มา เออ อีหล่า เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยม
บ่ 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 มันบ่มา บ่ต้องย้าน แม่อยู่นี่ ไปพุ้น ไปเล่นนำอ้ายพุ้น ไปไกลๆ นำอ้ายพุ้น
บ่มาเลย อีหล่าเซฟปั๊บ ก็ฟาดไป นี่นะ เดี๋ยวหา เซฟ อุ้ย ตามา เซฟ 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 เดิน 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 หาตาบอลโดง อีหล่าต้องทำไปได้ ตาบอลโดง ตาบอลโดง อีหล่าต้องทำให้ได้เลย ครับ
ตบก่อนเฮาอยู่แค่ตัวเดียว
ถึงไหม ถึงไหม ต้องหับดง ไอ้โกอีหล่าอยู่หม่องนี้ครับ อีหล่ายืนอยู่ตรงนี้ นี่ อ่ะ ย่างขยับไปใส่แล้ว
หันไปเบิ่งบอลพุ้นน่ะ ไปเบิ่งบอลเร็ว พี่คิวสอนวิธีจับโกเร็ว
นี่ รับ
เออ โยนไปให้พี่คิว ว่าที่นี่โยนไปให้พี่คิว รับอีก อีหล่า ถ้ารับ ถ้ารับอีก
ไม่อยากเลย
บ่อยากเล่นเฮ็ดหยังนะซั่น
อีหล่ามาเตะมา ไอ้ละโกเองมา
ไป ไปเตะไอ้คิวลัดโกไป
ไป อะไรโกมา
พุ้นกระทิงทอง เห็นบ่ พุ้นกระทิงทองมันกินหญ้าอยู่ เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เตะป่ะเตะเตะมาดิ เตะป่ะ
อ้าวพี่คิว พี่คิวผิดคิวแล้วพี่คิว
อ้าวไอ้เนี่ย
ขึ้นมายังอีกไปลินน้ำพี่คิว ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเร็วจะได้แข็งแรงทั้งพี่ทั้งน้อง
เอาไหล
แล่นแล่นรอบสนามหนึ่งรอบก่อนพี่คิว วิ่งรอบสนามพาน้องวิ่งรอบสนามกัน
เนี่ย
เออนี่วนน้ำน้องนี่
โอ้ยบนแล้วล่ะ
พี่คิววิ่ง วนพี่คิววิ่งไปแล้ว พี่คิวเห็นไหมเห็นพี่คิววิ่งรอบสนามไหม วน วน พี่คิววิ่งรอบสนามแล้วครับ พี่คิววิ่งรอบสนามหนึ่งรอบแล้วนะครับ เก่งมาก ไปยังนั่นน่ะไปยัง
เยี่ยมไอ้พายหลาแดนไป
กระโดดตึม
ฮะ
น้องแล่นไกลๆว่าได้ดอกลูก ไปลองแล่นเบิ้ง ลองพาน้องแล่นเบิ้งไป ไปพี่พาน้องวิ่ง พี่พาน้องวิ่ง อีหยัง อีหยัง โอ้ซื้อว่าว โอ้เร็วๆได้ไปนะเสียก่อนค่อยสิซื้อให้
มาจอจอนะแม่คิวด้วย
เออ แมน มีไอ้บ่บ่ที่นี่ นั่งพักก่อน พักเหนื่อยก่อนนั่งลงนั่งลง
หิวน้ำ
หิวน้ำ ปุ่นคิดไปตักน้ำน้ำพ่อใหญ่ไหมน้องกินได้ไหม น้ำเย็นสำเร็จล่ะ
เย็นไม่กินละ
ไปเอาอยู่เฮียนเฮาก็ได้แลนไป
ไม่
เมื่อย <laughs> เมื่อยอีหยังวะ ปุ่นหัวว่าไงโลโซมาอยู่ปุ่น
ยิ้มเลยเราเกี่ยวบ่
แต่รถเกี่ยวเล่นแบบไรรถเกี่ยว
นี่แค่ไปรถเกี่ยว
นั่นนี่นั่นนี่พี่คิ้วเห็ดอยู่รถเกี่ยวนะไปลองลงไปเบิ่งเอา
พี่เป็นอันกระดิ่งเหรอ
โอ้พี่พิมเป็นกระทิงท้อง <laughs> มึงพี่คิ้วมึงพี่คิ้วเป็นนั่นนั่นแหละพี่คิ้วเป็นรถเกี่ยว
ยิ้มไปตัวไหน
บ่ต้องไปไกลบ่ต้องไปไกลพี่คิ้วกลับมา
ไอ้ที่มาเป็นมา
กระทิงท้องไรเอากระทิงท้องไร
ว้าเราขึ้นไม่ได้ แม่แม่แม่
เฮ้ยราคาไม่ไหนมา
น้องคุณ
น้องพิมไม่ได้ตีน้องพิมน่ะ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ในเด้อค่ะ
เอาว่า
เด็กน้อยกับเมื่อยแล้วขอนั่งพักก่อนนะคะเอาหวัดดีครับเพิ่นเด้อ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพบกันใหม่เด้อจ้า
โอ้มือผมดำด้วย